ได้ครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวแลกไลน์กันไว้ก็ได้
สวัสดีครับ อันนี้เป็น EP ที่2นะถ่ายจากมุมด้านบน ก็คือพี่เจ้าของเนี่ยคนที่ดูแลแล้วเจ้าของเนี่ยเขาสนใจจะเลี้ยงหอยขมยักษ์รัตนะ แล้วก็ น้ำอะลึกมาก แล้วก็ซอยย่อยตามร่อง ซอยตามร่องนี่ก็ลึกประมาณเมตรหนึ่งนะฮะ น้ำไม่แห้งด้วย ซึ่งพี่เขา มีครบ support ด้วย คุณสมบัติพร้อมละนะครับ ถ้าลงหอยนี่ยังไงก็ win แน่นอนนะครับสำเร็จแน่นอนนะครับแทบไม่ต้องให้อาหารอะไรด้วยซ้ำเพราะว่าระบบแพลงก์ตอนระบบจุลินทรีย์ทำธรรมชาติอะนิ่งแล้วนะครับเขาทำสวนมาปีกว่าแล้วนะสุดยอดมากเลยนะครับ บรรยากาศดีดี ผมก็ดีใจนะที่ได้มารู้จักพี่เขาแล้วก็ไลฟ์สไตล์แนวแบบ บ้านหลังน้อยในสวนทรงไทยนะฮะไม่ธรรมดานะ บรรยากาศนี่ ตรงนี้เย็นมากๆจริงๆนะเมาแล้วให้นอนนี่เลย นี่ครับบรรยากาศพี่เขาขออนุญาต มาแชร์ อีกหนึ่ง ไอเดียอีกหนึ่งแนวทางที่ใครจะใช้ชีวิตในสวนในบ้านปลายนะฮะ ถนนก็เทคอนกรีตเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเทคอนกรีตมาแล้วตอนนี้ยังลาดหินอยู่นะครับ แล้วก็บรรยากาศเนี่ยเห็น ดอยนางนอนนะช่วงนี้หมอกเยอะนะมองไม่ค่อยเห็นยอดดอยนะครับแต่วิวสวย แล้วก็วิวทุ่งนา นะครับ สวยมากๆ สวยมากๆ